สวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพ้อกับคุณตาคือเก่านะครับในสองแซบนัวหัวม่วนครับพี่น้อง มื้อนี้ครับวันนี้ก็ พาพี่น้องมาเปลี่ยนแนวครับ มาใส่เบ็ดเอียนครับพี่น้องอยู่กลางทงกลางทาครับนี่ครับอากาศทางล่างของเฮาครับ ก็เป็น สายค่ำสุดพี่น้อง เพิ่นเริ่มแห้งแล้วครับเฮาก็สิมาหาหูเอียนนะครับหรือใส่เบ็ดเอียน นี่เฮาเอามาบ่หลายครับ ประมาณ15ลังครับ เดี๋ยวมาติดตามครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้อง ใส่เบิ่งครับจักลังสองลังครับแล้วก็สิมาติดตามกันตอนยามครับพี่น้อง ติดตามกันยาวๆไปครับ นี่ครับพี่น้อง ที่เฮากับพอไม้ครับจะเป็นลักษณะตรงนี้ครับ ก็อยู่ใต้ คันคู่หน้าครับคันเทหน้ามันเฮาครับ ก็จะเป็นน้องจรองจแรงนี่แหละครับเฮากับโจกห้าหู้ครับเดี๋ยวเอาสิมาใส่ครับ พี่น้อง เนี่ยก็เฮากับ เป็นตับไก่ครับพี่น้อง ตับไก่สดครับ เม็ดนี่เฮาผูกสิขั้นเรียบร้อยแล้วครับ ผมเลยกับซ้ำมือโจ้งไปครับพี่น้อง เม็ดเป็นเม็ดขั้นครับ มาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับอีกไม้หนึ่งตัวนี้ครับเฮาก็ มาเสียมแตงลุ้มมาเรียบร้อยแล้วครับนี่เฮาสิมาใส่กันครับ อีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง บรรยากาศสวยๆครับวันนี้11 โมงแล้วครับ เดี๋ยวกำลังฮอดครับช่วงนี้ โอเคครับ ครับ อีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง งานจกใส่น้ำไต่กันแค่นั่งสิเหรอครับ ครับพี่น้องล้างสุดท้ายแล้วครับ นะครับ ใส่น้ำกันครับ พี่น้องครับหลังจากที่เราเริ่ม ใส่แล้วหลังสุดท้ายครับเฮายางกลับครับกลับมายาม นี่ครับกินนะครับพี่น้อง ขั้นเม็ดนะครับ จากที่นอนอยู่ครับตัวนี้สั้นที่แล้วครับ ตึงๆครับพี่น้องมาครับเดี๋ยวลองมาเอากันครับ กินนะครับพี่น้อง วิธีการก็เคาะขั้นครับ เคาะคอยดึงขึ้นมาครับ เป็นไก่ครับ โอ้เนียนแห้งครับ โอ้ดึงสูมือพี่น้อง มามามาโอ้ดึงขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ดึงขึ้นครับขึ้นขึ้นพี่น้อง ปล่อยขึ้นนะครับ ขึ้นมาขึ้นมาครับ สู้ครับสู้ครับพี่น้อง มาขึ้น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 มาใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว มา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 ลูกมามาขึ้นมาขึ้นมา อย่าเพิ่งรุดอย่าเพิ่งรุด อย่าเพิ่งรุดอย่าเพิ่งรุด แห้งยังดีครับแห้งยังดี มาขึ้นมาขึ้นมา สาย PE ครับ จักรเยอะอยู่ครับ ขอซ้ายครับพี่น้องขอซ้ายมานี่ ดึงขึ้นครับต้องดึงขึ้นอยู่ กินไม้แห้งยังดีครับ นังอื่นมากินบ่ ฮะ บ่เนาะอ้าวนะครับ คุณกินลังเดียวครับพี่น้อง ใส่บ่พอชั่วโมงครับ มาลุ้น ยังดึงขึ้นครับ สู้กันเทิงครับตัวนี้ มา ขึ้นมาครับ ขึ้นมา ครับพี่น้อง เคาะสายครับ สู้มือครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งครับ สายหย่อน ดึงกระตุกนำครับ โอ้ ดึงไปครับ โอ้ สู้มือครับพี่น้อง สู้มือ อึบ อึบ โอ้โห พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง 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 พี่น้อง โอ้ย ครับ เบิ่งครับ กับแขนครับพี่น้อง โอ้ย ใหญ่ๆ ครับ ใหญ่ๆ ประมาณ 5 ขีดได้ครับ เป็นไงนะครับ เทียบกับโป้มือครับพี่น้อง สุดยอดครับ ตัวแรกครับ แต้มแรกครับพี่น้อง มันๆ ครับ ติดตามง่ายๆ ครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ สุดยอด แต้มแรกครับ แต้มแรกมันๆ ครับ ของปีครับ ปีนี้ครับ มันๆ ครับพี่น้อง มันๆ โอเคครับ ติดตามเบิ่งชัดๆ ครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ โป้มือผม ใหญ่ๆ ครับ ตกใจจนว่าแม่นงูครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ครับ ตัวใหญ่ๆ แต้มแรกครับ เกือบตอนเที่ยงครับ ใส่บ่ฮอดชั่วโมงพี่น้อง มันหมานครับ โอ้ย อ่ะ พี่น้อง เสียถุงครับ ครับพี่น้อง หลังนี้บ่กินครับ ถ้าบ่กินคันเบ็ดเฮาก็อยู่แบบนี้ครับ นอนปกติครับพี่น้อง มาดูอีกหลังหนึ่งครับ นี่หลังนี้ก็ไม่กินพี่น้อง ครับ คันเบ็ดก็นอนปกติแบบนี้ครับ ติดตามไปอีกครับ ครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอาครับ โอ้ ดึงคันเบ็ดเข้าไปเคิ่งคันเลยครับพี่น้อง เหลือเกล็ดนิดหน่อยเดียวพี่น้อง โอ้ย ดึงเข้าไปเลิกครับ โซนนี้เอียนใหญ่ครับพี่น้อง เป็นครับพี่น้อง คันเบ็ด เหลือคืบตะหลุดหน่อยนึงครับ แงนติ้งๆ โอ้ยหลุดป่ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เบ็ดเสียครับ โอ้ยเสียดายเสียดายครับ ดึงเข้าไปขาดครับสายพียังขาดครับพี่น้อง โอ้ยครับพี่น้องเสียดายเสียดาย มาเสียดายแต้มสองยังไงครับ โอ้ย เสียดายครับพี่น้อง สายพีอี เหนียวสุดๆเลยครับ ยังขาด โอ้ใส่ซ้ำกับสิบกินครับคือสิเจ็บนะครับมันนี้ เอาเสียนไหมครับไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากที่ ช่วงเที่ยงครับเฮาใส่เบ็ดเอียนไว้ครับ ใส่13หลังครับพี่น้อง ก็หลังจากใส่แล้วก็ยามกำมาครับยามกำมาก็ใส่ตัวหนึ่งครับ ก็ขาดอีกหลังหนึ่งครับตอนนี้เบ็ดเฮาเหลืออยู่11หลังครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 4:30ครับเดี๋ยวเฮาสิมายามครับพี่น้อง มาติดตามครับสิมานอยู่บ่ครับ หลังแรกครับพี่น้องอยู่ในสภาพเก่าครับบ่กินครับ เบื้องหลังต่อไปครับ หลังที่สองครับพี่น้อง ยังบ่กินครับ สภาพเดิมๆครับ หลังสามครับพี่น้อง บ่กินครับ หลังสี่พี่น้องครับบ่กินครับเดิมๆครับ หลังนี้ก็บ่กินครับพี่น้อง ยังบ่หมานครับ ช่วงแรกบ่มีหลังกินนะครับพี่น้องเดิมๆทุกหลังครับ นี่ก็ใกล้ๆกันครับ ยังไม่กินครับ ตอนแรกว่าบ่กินครับลองดึงเบิ่งครับ ดึงตึงๆครับ สู่มือครับ เสียมากินครับพี่น้อง มาออกมาลูกมา ครับพี่น้อง จุ๊บจุ๊บมาแล้วครับมาแล้วพี่น้องมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้องนี่ สมัครคูดครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ ไซส์สวยๆครับ ตอนแรกคิดว่าไม่กินโอ้ยกระเป๋า เก็บก่อนครับเก็บก่อน แต้มที่สองครับ นี่ครับพี่น้อง มานะครับมาพี่น้องครับมาเบิ้งครับหลังนี้ครับ ดึงขั้นเบ็ดสั้นทีดีครับ เอา โอ้ย เป็นไงพี่น้องหลุดครับโอ้ยเสียดายครับ หลุดจ่อยครับดึงขั้นเบ็ดสั้นทีดีเลยครับ เสียดายครับเสียบเหงื่อสวยคือเก่าครับพี่น้อง ติดตามย้ำกันมื้ออื่นครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับประมาณปานใดครับไป2แต้มครับ ช่วงเที่ยงเฮาก็คือได้ตัวใหญ่อยู่ครับครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ